SmartScan เกจวัดอัจฉริยะที่ทุกคนต้องมีนะครับ SmartScan ไม่ได้เป็นเพียงแค่เกจวัดธรรมดา แต่เขายังมีฟังก์ชันการใช้งานที่เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ เพราะเจ้า SmartScan นะครับสามารถเช็คโค้ด ลบโค้ด เคลียร์โค้ดอัตโนมัติ แล้วก็สามารถตั้งเตือนอุณหภูมิความร้อนของน้ำหล่อเย็นในห้องเครื่องได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งและวิธีการใช้งานของเจ้า SmartScan กันดีกว่าครับว่าใช้งานยังไงนะครับสำหรับวิธีการติดตั้งเจ้า SmartScan นะครับก็ง่ายๆมากๆเลยครับเพียงแค่เราเอาเจ้าปลั๊กของ SmartScan นะครับไปเสียบเข้ากับปลั๊ก โอ บี ดี ทู ของรถคุณนะครับผม เพียงเท่านี้ครับ SmartScan ก็จะใช้งานได้แล้วครับผม หน้าจอ display ของ SmartScan นะครับก็จะมีแสดงผลทั้งหมด เจ็ด หน้านะครับ ในคู่มือของเจ้า SmartScan นะครับก็จะมี detail บอกให้ทุกคนได้ดูว่าเซ็นเซอร์ต่างๆที่ SmartScan แสดงผลเนี่ยครับคืออะไรนะครับสำหรับฟังก์ชันแรกเลยก็คือฟังก์ชันเช็คโค้ดนะครับในวันใดที่รถของคุณมี Check engine ขึ้นมาใช่ไหมครับเราต้องการรู้ว่าโค้ดนั้นนะคือโค้ดอะไรครับเพียงแค่เรา touch ไปที่ SmartScan ครับ แล้วเราก็ read DTC ครับ อ่ะเหมือนถ้าหากว่ารถของคุณมีโค้ดอะไรขึ้นมาครับ เจ้า SmartScan นะครับก็จะอ่านโค้ดนั้นขึ้นมาให้ทุกคนได้ดูนะครับผม ฟังก์ชันถัดมาครับก็คือฟังก์ชัน Clear DTC นะครับก็คือการเคลียร์โค้ดนะครับในเวลาที่รถคุณมีโค้ดขึ้นมาแล้ว คุณก็สามารถเคลียร์โค้ดได้เลยนะครับสำหรับฟังก์ชันถัดมาคือฟังก์ชัน Overheat Alarm นะครับสามารถตั้งเตือนอุณหภูมิความร้อนของน้ำหล่อเย็นในห้องเครื่องได้นะครับ เพียงแค่เรา touch เข้ามาครับ แล้วก็ตั้งเตือนอุณหภูมิว่าเราต้องการให้เตือนที่อุณหภูมิเท่าไหร่ สามารถตั้งได้ตั้งแต่ เก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ องศาเลยนะครับ ก็จะทำให้คุณปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ในคราวที่คุณไม่สามารถรู้ได้เลยว่ารถคุณนะครับ ความร้อนขึ้นแล้วขึ้นอุณหภูมิที่เท่าไหร่นะครับ เพื่อเตือนก่อนที่จะเกิดความเสียหายที่มันมากไปกว่านั้นนะครับ สำหรับฟังก์ชันสุดท้ายนะครับก็คือ Auto Clear DTC ครับ เอาไว้สำหรับการที่รถของคุณนะครับเข้าสู่ safe mode แล้วคุณอยู่ในที่ที่คุณไม่อยู่ใกล้ศูนย์บริการหรือใกล้ศูนย์ซ่อมต่างๆที่อยู่ใกล้คุณนะครับแต่รถคุณต้องไปต่อนะครับแล้วรถคุณเข้า safe mode อยู่ตลอดเวลาเนี่ยครับคุณก็สามารถตั้งเป็น enable เพื่อให้เขาเคลียร์โค้ดที่ขึ้นมาแล้วก็รถคุณสามารถไปต่อได้นะครับผม นี่ครับผมบอกแล้วครับว่าทำไมทุกคนต้องมีนะครับสำหรับเจ้า SmartScan นะครับบอกเลยว่าจะช่วยเหลือคุณในยามที่เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินได้ดีมากๆเลยนะครับ SmartScan นะครับมีราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อมาได้ที่แฟนเพจ Facebook ALPHATECH หรือตัวแทนจำหน่ายของเราทั่วประเทศเลยนะครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับเจ้า SmartScan ครับผมคุณหมอประจำรถที่ทุกคนต้องมีไว้ครับ